สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อี พี นี้นะครับทุกคนผมกับซิแม่มาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการทาสีภายนอกนะครับ ทุกคน มันจะเป็นอย่างไรนะครับ มารับชมกันนะครับพี่น้องเป็นยังคือมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การทาสีภายนอกนะทุกคนเป็นเรื่องที่ทุกคน จะทาสีแต่ละครั้งเนี่ยมาคิดหนักมากนะทุกคนว่าเขาจะเลือกสีแบบใดสีอะไรนะครับ ทุกคนทาแล้วจะได้สีอะไรนะครับ บางเทื่อก็อาจจะถึกใจแนวนะครับ บางเทื่อก็บ่ถึกใจนะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนไปนะครับได้ทาแล้ว ผมก็เลยสิมา เบิ่งอุทาหรณ์ในการทาสีนะครับ ทาสีเลือกสีภายนอกนะทุกคน อย่างเช่นผนังข้างล่างข้างข้าง ข้างหลังผมนะครับ ทุกคนเห็นบ่มันเป็นลายมาดูมาดางมาดูมาดาวนะครับ เพราะว่า อันนี้มันทาหลายรอบนะทุกคน ทาหลายรอบมันก็เลย สีก็เลยรุดร่อนนะครับ ทุกคนเนี่ย ผมก็เลยมามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ทุกคนข้อแนะนำนะครับ การเลือกสีภายนอกนะทุกคน สมควรควรเลือกสีที่ได้คุณภาพนะครับ ทุกคนไม่ ที่ยึดเกาะแรงยึดเกาะสูงไม่ไม่หลุดร่อนง่ายนะทุกคนอย่างเช่นสีที่ผสมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกคน ของเขาสีแน่นอนนะครับ สีค่อนข้างยึดเกาะ สูงนะครับ และต่อมานะครับ การตัดสินใจในการเลือกเลือกเลือกซื้อสีนะพี่น้อง ควรเลือกสีให้ถึกใจรอบเดียวนะครับ พี่น้อง คิดคิดว่ามักแล้วนะครับ สีนี้นะครับ เลือกนะครับ ทุกคน บ่แม่นว่าเอามาลองเบิ่งนะครับเอามาลองแล้ว สีเลือกเอาสีใหม่มาเปลี่ยนนะครับอย่าอย่าคิดนะครับ มันจะเป็นคือผมนะครับ นี่พี่น้อง เพราะหยังครับมันคือรุนร่อนจังซี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่า สีชั้นแรกนะทุกคนที่เขาทามานะ รองพื้น รองพื้น สีจริง สีจริงทาหนึ่งเที่ยว ทาทับอีกสองเที่ยว ทาทับอีกสามเที่ยวย่านมันบ ย่านมันอัน บ่เงานะทุกคนบ่ขึ้นนะครับ บัดนี้ผลสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนใจครับมันบ่งามนะครับ หมายความว่า ทาไปแล้วมันบ่งามนะครับ อาจจะบ่ชอบนะครับ หรือว่าหลายคนบ่ชอบจังซี่เปลี่ยนใจอยากเปลี่ยนครับบัดนี้ เปลี่ยนนำเทรนกระแสบ้างนะครับ อยากได้สีนี้ครับบัดนี้ อ่า เอาสีใหม่ มาทับครับผมทับเข้าไป ก็รองพื้นอีกนะครับ ผมเป็นสี จากนั้นก็สีจริงนะครับ ห้า รอบสองครับเป็นหกพี่น้องโอ้ยมันสิเหลือบ่ล่ะครับบัดนี้ มันก็จะรุดร่อนอย่างที่ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ อันนี้คือยังยังไม่ได้เทาะออกเลยพี่คนเบิ่ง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 ครับ นี่ครับ กำลังจะรุดร่อนนะทุกคนผมบ่กล้าเทาะนะครับเพราะว่าเทาะมันต้องไปมืดแผงนะครับ ผมก็เลยแก้ไขแค่จุดนี้นะครับ มันรุดร่อนมาเยอะนะครับคน ถ้าเราเลือกสีนะทุกคนเลือกแบบเกรดดีไปเลยนะครับทางนอกภายนอกนะครับภายในนี่อาจจะบ่บ่บ่ซีเรียสไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันอาจจะเป็นสีเช็ดได้หรือเช็ดไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะบ่ซีเรียสแต่ว่าภายนอกนี่ซีเรียสนะครับเพราะมันถูกถูกแดดถูกฝนนะครับทุกคนถูกแดดถูกฝนมันมันทำให้มันหลุดร่อนได้เร็วกว่าภายในนะครับพี่น้องก็เลยอยากให้พี่น้องนี่ตัดสินใจให้ดีนะครับการเลือกสีแนะนำให้เลือกสีที่ได้คุณภาพนะทุกคนอย่างเช่นสีที่ผสมด้วยคอมพิวเตอร์นะทุกคนแล้วก็ให้เลือกครั้งเดียวทุกคนครั้งเดียวถึกใจเลยเราจึงเลือกนะครับอย่าคิดว่าเสียมาท่าแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับทุกคนเบิ่งกำแพงผมนะครับกำแพงผมผมทามานานแสนนานนะครับตากแดดตากฝนอยู่นั่นนะครับยังยังไม่หลุดร่อนนะพี่คนยังแนบสนิทเพราะมันทาแค่ทาแค่สีเดียวนะพี่น้องแค่รอบสองรอบนะครับมันมันบ่เป็นฟิล์มหนานะครับทุกคนถ้าเป็นฟิล์มหนาก็เป็นสีนะครับคลิปนี้ผมก็สิพามาทุกคนมาทาสีนะครับสีเดิมนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นห้องที่ต่อเติมเนาะห้องต่อเติม <coughs> ห้องที่เติมที่แรกนะครับแต่ตัวนี้ก็สิเก็บสีนะครับสีเดิมนั่นแหละครับสีเก็บนะครับมามาวิธีการทาคือเก่าแล้วพี่น้องนี่นะครับนี่ครับเป็นอุทาหรณ์ด้วยพี่น้องเด้อฝากไว้คิดนะครับมันการการทาสีนี่มันคิดหนักมากเลยทุกคนกว่าจะทาสีหนึ่งสีได้นะครับมันเป็นเรื่องที่ยากนะทุกคนนี่ครับสีเดิมนะครับอันนี้เป็นสีสีที่ผสมด้วยคอมพิวเตอร์นะทุกคนเห็นมันจะมีแม่สีทั้งซึ่งฝาเห็นไหมครับนี่ครับราคามันค่อนข้างจะแพงนะครับค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างจะสูงครับแต่ว่าคุณภาพมันดีครับพี่น้องถ้าราคาถูกนี่คุณภาพมันก็สมราคาคือว่านะครับสมราคาอะไรก็ต้องได้ได้ได้อีกเปลี่ยนสีไหมครับมันนานทุกคนเห็นไหมมันมันนอนน้ำยามันแยกออกจากกันใช่ไหมครับเราต้องคนให้มันแตกนะครับดีแต่มันเหลือพี่น้องครับบ่เหลือโอ้ยผมจะเสียสีไซนะครับเพราะมันต้องมันต้องซื้อใหม่เป็นถังเลยพี่น้องเป็นกะลอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาพาทานะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็ทาไปเรื่อยๆนะครับผม การทาสีก็ต้องอย่างที่ผมว่านะครับผม มันเป็นเรื่องที่คิดหนักนะครับสำหรับการทาสีภายนอกนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันต้อง มันต้องโชว์ผู้คนนะครับเนาะลายนั้นลายนี้สั้นซื้อมาบ่ถูกใจก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่นะอันนี้อันนี้ครับอันนี้จากประสบการณ์นะครับ ถ้าเราเลือกสีมาบ่ถูกใจ เฮาบ่รู้นะครับ บางครั้งเราซื้อสีสำเร็จรูปมาในกล่องนะครับ เฮาบ่รู้จักนะครับว่าทาออกมามันจะเป็นสีหยังนะครับ ทุกคน บางครั้งสีอาจสิบ่ถูกใจเฮานะครับเฮาเลือกสีเห็นแต่ในกระดาษมันบ่ล่ะครับทุกคน เวลาเฮาซื้อมามันอาจสิบ่ถูกใจเฮานะครับเฮาก็ต้องไปเบิ่ง สีที่เขา สีผสมที่เขาเอามาให้เบิ่งนะครับ เป็นสีนั้นเฮาถูกใจเฮาค่อยเอานะครับ ทุกคน ผมขออนุญาตทาก่อนนะครับเดี๋ยวทาเสร็จจั่งใดผมสิมา รีวิวให้เบิ่งนะครับ ทุกคนการทาก็ทาคือสีภายในนะครับ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทานะครับแป๊บนึงครับ ครับทุกคนเราสิมาทาสีผนังที่มันหลุดร่อนนะครับบัดนี้ผมได้คัดออกแล้วนะครับ แล้วผมก็ทารองพื้นลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมันสิติดดนบ่ครับเอามาทดสอบลองเบิ่งนะครับ ลองดูนะครับ ทุกคนว่ามันสิ มันสินานขนาดไหนนะครับ มันสิอยู่ได้นานขนาดไหน นะครับทุกคนสีสีนี้ก็เป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ ผมสีทาคานนะทุกคน ทาทากันไตนะครับ มันจะเป็นคานนะทุกคน แต่ว่ามันที่แยกน้ำแยกแยกน้ำยาแยกอะไรนะครับถ้าทุกคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เป็นน้ำยาประสานนะทุกคน เราต้องตีมันเข้ากันนะครับ เนี่ยทุกคน เรียบร้อยนะครับ เข้ากันดี สีตัวนี้จะเข้มกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะว่าเอามาทาคานมานะพี่น้อง มันจะมี สีผนังกับสีสีทาคานนะครับ นี่นะพี่น้องมาเก็บมันเนี่ยครับ มานะครับทุกคนนะครับผม เวลาก็ได้ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงแล้วนะทุกคนนะครับผมเพราะว่าผมไปยอดกดกลับมาเรียบร้อยนะครับผม เราก็มาทารอบสองกันเลยนะพี่น้องรอบสองกับสีโบซีเรียสเท่ารอบแรกนะครับทุกคนเพราะว่าสีมันเข้มข้นนะครับ เขาทาอย่างไรมันก็ขึ้นแล้วนะครับผมรอบสองก็อาจจะบางๆกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าทาหนาแล้วก็บดีนะครับสีพี่น้องมันมันทำให้มันหลุดร่อนนะพี่น้อง มาครับมาเริ่มทากันเลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็ทำโอ้ หนังสีพี่น้อง เป็นอย่างนะครับพี่น้องคือ ทิ้งระยะห่างนะครับให้สีชั้นแรกแห้งนะครับทุกคน ก็เพราะว่านะครับผมอันนี้จากความเข้าใจของผมนะครับผมคิดว่านะครับ น่าจะให้สีชั้นแรกนะครับยึดเกาะกับผนัง แห้งยึดเกาะกับผนังให้สนิทนะครับทุกคน พอเอามาทาชั้นสองนะครับมันจะไม่หลุดร่อนออกมานะครับจะไม่ได้ขยับออกมาเพราะมันแห้งติดกับปูนแล้วนะครับเพราะชั้นสองที่เราทาทับเข้าไปมันก็ซึมซับเข้าไปที่มันแห้งแล้วนะครับมันก็ กลายเป็นยึดเกาะผนังได้ดีทำให้ไม่หลุดร่อนนะความคิดผมนะครับทุกคนถ้าเราทาแบบชั้นแรกเปียกเลย ปูนไอ้สีกำลังจะเซ็ตกำลังจะแห้งนะครับพอมาทารอบสองมันก็ทำให้มันหลุดออกมาติดกับแปรงออกมามันก็ทำให้มัน บ่แห้งสนิทนะครับผมคิดว่านะครับ ถ้า <laughs> ท่านเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะครับไปมาทาต่อไปครับ ร้อนทุกคน งานสีภายนอกนะครับทุกคนเป็นอะไรเป็นอย่างที่ตัดสินใจยากมากเลยนะครับทุกคน คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะได้สีเลยนะครับกลัว กลัวมันจะไม่ได้สีที่ตามที่เราต้องการนะครับทุกคนจังใดก็ทุกคนฝาก พิจารณาเอานะครับทุกคนว่าจะเลือกสีแบบใดนะครับทุกคนแต่แนะนำเลือกถ้าจะเลือกสีครั้งหนึ่งนะครับให้เลือกสีที่มันมีคุณภาพดีไปเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันเสียน้อยเสียยากนะครับเสียมากเสียง่ายนะพี่น้อง ซื้อมาแล้วครับบ่ถูกใจไปจะเปลี่ยนสีใหม่ก็อย่างที่เป็นคือผมนะครับผม <laughs> เขาก็เลือกสีที่มัน คิดว่าตัวเองชอบนะครับทุกคนมักที่สุดก็เลือกเอาเลยนะครับตัดสินใจเลยครับ มันก็สิอยู่กับเราไปนานๆแล้วเราก็สิอยู่อย่างมีความสุขนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ ขอจบเรื่องสีภายนอกเพียงเท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์ให้นะครับผม สวัสดีครับผม